ทุกคนปุ๊บปั๊บด่าเรา
จริงหรอ
ใช้
นั่นเบนออกไปเลย
ไม่นะ
ฉันไปคุยกับปุ๊บปั๊บก่อนนะ
ไปกัน
ปุ๊บปั๊บสรุปแล้วได้กี่ชีวิตอ่ะ
ได้1 วันเอง ตอนนี้เหลือแค่5 นาที และฉันไม่ได้ด่านาย
เราเชื่อปุ๊บปั๊บนะ
จะเปิดเวลาชีวิตในอีก 3 2 1
นายโกหกพวกเราหรอ
เมเบนออกจากกลุ่มไปเลย
บายบายนะทุกคนเรารักทุกคนนะ
เขาไปแล้วสินะ
จบแล้วจ้า